ไอคอนคราฟต์ไอคอนสยาม จัดงาน ICONCRAFT's Accessory and Style ชวนชื่นชมงานคราฟต์เครื่องประดับเทรนด์ใหม่สไตล์ไทยร่วมสมัย ที่จะทำให้คุณสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้สนุกมากยิ่งขึ้น จากแบรนด์ชั้นนำและผลงานสร้างสรรค์จากดีไซเนอร์คลื่นลูกใหม่
แบรนด์ 99 ก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์จิวเวลรี่ที่เราดึงเรื่องของความเชื่อความศรัทธาที่อยู่ในใจของผู้คนเนี่ยเอามาออกแบบเป็นงานเครื่องประดับสไตล์โมเดิร์นนะครับก็ฝากให้คนที่มาที่งานไอคอนสยามนะครับหรือวันตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่ 30 นะครับแล้วก็จะมีบูธของ 99 แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าอยากจะมองหาเครื่องประดับชิ้นหนึ่งที่มันเกี่ยวข้องกับความเชื่อความศรัทธาแต่ยังสามารถที่จะใส่แล้วเนี่ยดูโมเดิร์นดูร่วมสมัยเนี่ยก็ขอให้มาดูที่แบรนด์ 99 นะครับที่ชั้น 4 ไอคอนคราฟต์ไอคอนสยามครับ
ของพี่เนี่ยเป็นแบรนด์ชื่อสัญลักษณ์นะคะ แน่นอนวันนี้ที่มาที่นี่ ไอคอนคราฟต์ ก็เป็นเรื่องของความ สินค้าไทยอยู่แล้วนะคะ พิเศษเฉพาะที่มาวันนี้ปกติเนี่ยเราจะมีแต่พยัญชนะ แต่วันนี้เรามีคำที่เราเตรียมไว้ให้คนสำหรับตอนปีใหม่ที่จะมอบให้กัน แต่ว่าเรามาเปิดตัวที่นี่ที่แรกนะคะ เป็นคำก็คือรัก มีคำว่ารัก มีคำว่าสุข มั่งมี โชคดี มีคำว่าสติ มีคำว่าอิสระมาลงที่นี่ที่แรกเลยค่ะ
งานของละออนะคะก็จะเป็นเครื่องประดับที่ทำจากผ้าไหมไทยค่ะก็ที่ไอคอนสยามโซนไอคอนคราฟต์นะคะนอกจากจะมีงานของละออแล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นๆที่เป็นงานแบรนด์ของไทยที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วก็มีหลากหลายมากเลยค่ะยังไงก็สามารถมาช็อปมาดูมาชมได้นะคะ
ร้าน Agape Handicraft นะคะ Product ของเราเนี่ยคือ main หลักเนี่ยเป็นงานทำมือแล้วก็ดีไซน์เอง ทีนี้เนี่ย สินค้าที่อยากจะแนะนำทางร้านเลยของปีนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นต่างหูที่มีทั้งแป้นหน้าและแป้นหลังปาเนี่ยค่ะเป็นคนที่เป็นคนคัดของคัดพลอยคัดทุกอย่าง ด้วยตัวเองทั้งหมด ดังนั้นน่ะมั่นใจได้ว่าเป็นงานที่ผลิตจากเมืองไทย คนไทยทำนักออกแบบไทยเองค่ะ